วันนี้เราอยู่เซเว่นประเทศไทยนะคะ วันนี้เรามีกติกาว่าแม่ให้คนละ 200 บาท เรามาดูว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างในเซเว่นอ่ะพี่เน่อะซื้อเองจ่ายเองแล้วก็มารายงานด้วยว่าได้อะไรมาบ้างใน 200 บาทนี้นะจ๊ะ จ่ายเองนะจ๊ะ มีลิปสติกด้วยนะแก ลิปอะไรอ่ะ อันนี้มีลิปที่เปลี่ยนสีเหรอ เดินดูได้เลยค่ะ คุณมีงบ 200 บาท หรือประมาณ 8 ดอลลาร์ จะกินของกินหรือจะกินอะไร โอ้โห ของแบบมาเซเว่นคือจบครบทีเดียวเลยแก นี่มีรองเท้าด้วย
จริงด้วย
เออแม่น่าจะเปลี่ยนจากกุชชี่เป็นอันนั้นแหละ กุชชี่แม่แบบมาลุยมาก เอาไว้แบบเวลาเข้าห้องน้ำดีกว่า ขยะเปียก ได้ยัง ได้เดียวนะ ไม่คุ้ม 200 นะลูก มีกาแฟเย็นกาแฟร้อนนะพี่เน่ เนี่ยของกินแบบ colorful มาก คะ ได้เลยคะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
หนูต้องไปดูเองลูก
ดูให้หน่อยสิ
หนูไปเอามาจากตรงไหนอะ
ตรงนู้น 20 เหรอ
Yes ไหนตรงนี้เหรอ นี่ไง ราคา 20 บาท จะเอามาม่าเกาหลีแล้วแต่อยากกินเลย
แต่ว่าที่ออส
ข้าวพะแนง มักกะโรนี 197 โอ้โห ใช้ตังค์ไปนะเนี่ย เหลือ 3 บาท <laughs> โอ้โห พี่เน่เหลือ 3 บาท เดี๋ยวไปสัมภาษณ์นะว่าเหลือใช้อะไรไปบ้าง คุณเน่ได้อะไร ขนม นี่ได้อะไรมาบ้างคะ พี่เน่ได้ข่าวว่าหมดไป 197 ดอลนะคะ หนึ่งเทสโซ่เหรอเขาเรียก อ๋อ น้ำ ขนมเบนโตะ อ๋อ ถั่วนัท นัทเหรอลูก โอ้โห มีแต่ขนมนะพี่เน่ ข้าว โอ้ มะม่วงจิ้ม ของโปรดเขาเลย เออ ฮอน โอ้ นี่พี่เน่ได้คำนวณก่อนป่ะก่อนจ่ายตังค์อะ
ไม่
โอ้โห พี่เน่ใช้ตังค์เป็นนะ พอเหลือ 3 บาท <laughs> ปูราคามีอะไรบ้าง อันนี้ของที่หนูรอคอยเลยหรือเปล่า โอ้โห นี่กินกระดาษได้ด้วยเหรอ
มีขนม
มีอะไรบ้างคะ คุณเน่หมดไป 88 ดอล
แล้วก็มีอันนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วก็มีมาม่า ของโปรดเนาะ
โอ้โห อันนี้ที่รอคอยเลยใช่ไหม โอ้โห แฮปปี้ยัง
แฮปปี้
อือหือ